สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้จะเป็นวิธีการสมัครเข้าเป็นนักเรียนเดินเรือพาณิชย์ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับรอบปกตินะคะ ในหน้าแรกจะมีรายการหลักสูตรสาขาที่กำลังเปิดรับสมัครอยู่นะคะ หลังจากเลือกแล้วให้ผู้สมัครตรวจสอบคุณสมบัติเบื้องต้น รวมถึงวุฒิการศึกษาที่เปิดรับ และผลการเรียนเฉลี่ยรวม ก่อนทำการกดปุ่มสมัครสอบนะคะ ส่วนแรกให้ผู้สมัครทำการกรอกข้อมูลของผู้สมัครให้ครบถ้วนนะคะ ส่วนที่สองจะเป็นเรื่องของข้อมูลที่อยู่ปัจจุบัน ให้ผู้สมัครใส่รายละเอียดก่อนกดปุ่มถัดไปค่ะ ส่วนถัดไปจะเป็นเรื่องของข้อมูลการศึกษา ให้ผู้สมัครใส่ข้อมูลตามความจริงได้เลยค่ะ ส่วนถัดไปจะเป็นการแนบเอกสาร โดยให้ผู้สมัครแนบสำเนาบัตรประชาชน ทะเบียนบ้าน บพหนึ่ง อย่าลืมตั้งชื่อไฟล์ให้ตรงตามหัวข้อเอกสารก่อนอัปโหลดนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายคือการตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้อง ก่อนกดส่งใบสมัครค่ะ เมื่อผู้สมัครกดส่งแล้ว เจ้าหน้าที่ของศูนย์ฝึกพาณิชย์นาวีจะตรวจสอบความถูกต้องของเอกสารที่ส่งเข้าระบบ หากเอกสารไม่ถูกต้อง หรือไม่ครบถ้วน จะไม่สามารถชำระค่าสมัครได้ ดังนั้นจึงเป็นหน้าที่ของผู้สมัครจะต้องทำการตรวจสอบข้อมูลผู้สมัครอยู่เสมอ